สวัสดีค่ะ ลุงกับป้าแบ็คแพครอบโลกค่ะ วันนี้เราจะย้อนรอยถนนราชดำเนิน ตั้งแต่หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม ไปจนถึงผ่านฟ้า แล้วก็จะไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตอนเย็นเราก็จะไปลอยกระทงที่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เริ่มการเดินทางจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นหมุดหมายประชาธิปไตย ซึ่งปักโดยคณะราษฎรในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ เป็นประกาศคณะราษฎรฉบับแรกค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งเป็น เป็นเขียน เป็นฉบับที่เขียน แล้วก็เป็นฉบับที่ประกาศออกมาเป็นเสียงพูดด้วยค่ะพระบรมรูปทรงม้า สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ สั่งสร้างตัวพระบรมรูปทรงม้าที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ สร้างด้วยสำริดหรือบรอนซ์ ส่วนแท่นหินอ่อน ก็สั่งมาจากอิตาลีค่ะ แล้วก็เอามาประกอบในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็มีการเปิดใช้โดยรัชกาลที่ห้าทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดเองค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีผู้คนก็จะนิยมมา มาขอพรจากรัชกาลที่ห้า โดยใช้ดอกกุหลาบสีชมพู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ วันประสูติวันอังคารของรัชกาลที่ห้าค่ะ แล้วก็บางคนก็จะเห็นว่าท่านเป็นเทพ ก็เลยจะนำโต๊ะหมู่บูชามาถวายค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ไปเริ่มต้นที่หมุดหมายประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งเป็นการประกาศโดยพญาพระพญาพหลพลพยุหเสนานะคะ เป็นฉบับแรกเราก็มาที่พระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แล้วก็สำหรับศิลปะของพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ จะเป็นศิลปะนีโอเรเนซองส์ผสมนีโอคลาสสิกค่ะ พระที่นั่งอนันตสมาคมใช้เป็นที่ว่าราชการของรัชกาลที่ห้า เราได้ชมพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ จะเปิดให้ชมในวันเด็ก แล้วก็หินอ่อนที่ใช้ในการสร้างก็ได้นำมาจากอิตาลีค่ะ ข้างในจะมีภาพสวยงาม อาคารรัฐสภาค่ะ โดยด้านหน้าของอาคารรัฐสภามีพระบรมรูปของรัชกาลที่เจ็ดค่ะ สำหรับ ในรั้วนี้นะคะมีอาคารใหญ่ๆอยู่สามหลังค่ะ หลังแรกเป็นอาคารที่ใช้สำหรับประชุมสภา หลังที่สองเป็นสำนักงานเลขานุการรัฐสภา แล้วก็หลังที่สามเป็นโรงพิมพ์ค่ะ แล้วก็มีสโมสรอยู่ด้านข้างด้วยค่ะ สำหรับรัฐสภาแห่งนี้เริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ ในช่วงนี้ก็งดใช้ไปก่อนเนื่องจากอยู่ในระหว่างรัฐประหารค่ะ ไม่มีสภา สำหรับอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ค่ะ อยู่บริเวณถนนเกียรติกายค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนโยธินบูรณะเดิมค่ะ จะเสร็จเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบค่ะ ลุงกับป้าแบ็คแพ็ครอบโลกค่ะ